สำหรับ five step Model ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของบทที่ ห้า แล้วครับ five step Model ตรงนี้ก็คือการรับรู้รายได้และค่าใช้จ่าย สำหรับการรับรู้รายได้ค่าใช้จ่าย ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการระบุสัญญาที่ทำกับลูกค้า แล้วก็บอกไปเลยครับว่าอันนี้มันเป็นสัญญาอะไร เป็นการขายสินค้าพ่วงบริการไหม เป็นการขายสินค้าพร้อมสิทธิพิเศษไหมนะครับ โดยปกติโจทย์ที่เขาให้ทำ five step Model มันมักจะมีสินค้าพ่วงบริการนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สอง การระบุภาระที่ต้องปฏิบัติในสัญญา ตรงนี้คือการลงรายละเอียดของสัญญาครับ คุณขายสินค้า คุณก็ต้องบอกว่าคุณจะมีการส่งมอบสินค้าเมื่อไหร่ การชำระเงินจะชำระกันอย่างไรนะครับ มีการให้บริการอื่นๆเพิ่มเติม นอกจากการขายสินค้าหรือไม่ เงื่อนไขยังไงก็ต้องระบุลงไปให้ครบ ขั้นตอนที่สามครับ การกำหนดราคา ตรงนี้เราก็จะต้องแสดงรายการครับ ก็คือราคาที่เป็นราคาตามที่ตกลงในสัญญานะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือราคานอกสัญญา ราคานอกสัญญาตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าราคาเอกเทศ เอกเทศก็คือราคาที่ ถ้าไม่พูดถึงในสัญญาเนี้ยปกติขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคนะครับ ซึ่งราคาเอกเทศเนี่ยมันมักจะเป็นราคาที่สูงกว่าราคาในสัญญา นะครับ เพราะว่าในสัญญาตกลงกันเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขทางการค้าบางอย่างเรามีการให้ส่วนลดนะครับ มันก็มักจะเป็นราคาที่ต่ำกว่า ราคาเอกเทศนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่ครับ การปันส่วนราคาของรายการอ่ะปันส่วนตรงนี้เราจะต้องคำนวณครับ เราจะต้องหาราคาปันส่วนจากราคานอกสัญญาหรือราคาเอกเทศ เอาราคาเอกเทศมาดูก่อนว่าสัดส่วนของค่าสินค้าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของค่าบริการคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอาสัดส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นน่ะมาคำนวณใหม่ นะครับ พอเราคำนวณราคาปันส่วนตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปบันทึกบัญชีรับรู้รายได้ครับ การบันทึกบัญชีรับรู้รายได้ก็จะต้องบันทึกเมื่อปฏิบัติตามภาระที่ตกลงกันนะครับเมื่อมีการส่งมอบสินค้าเราก็ต้องบันทึกบัญชีรับรู้รายได้ เมื่อมีการให้บริการเสร็จสิ้นแล้วก็ต้องลงบัญชีเพื่อรับรู้รายได้นะครับ ต่อไปครับ สำหรับบทที่หก บทที่หกคือผลกระทบของนโยบายบัญชี ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าวิธีคำนวณราคาทุนของสินทรัพย์แต่ละวิธีเนี่ยก็จะทำให้ตัวเลขในงบการเงินมีความแตกต่างกัน หลักๆในบทนี้จะพูดถึงสองส่วนก็คือสินค้าคงเหลือกับสินทรัพย์ดำเนินงานนะครับ เรามาดูสินค้าคงเหลือกันก่อน สินค้าคงเหลือเนี่ยสามารถเลือกใช้วิธีคำนวณราคาทุนได้สามแบบครับ ก็จะมีตั้งแต่ราคาเจาะจง ไฟโฟเข้าก่อนออกก่อน และก็ถัวเฉลี่ย สำหรับราคาเจาะจงตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้เมื่อสินค้าเนี่ยมันมีมูลค่าสูง สินค้ามันมีเอกลักษณ์ มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นกิจการขายเพชรนะครับ เพชรเม็ดหนึ่งอาจจะมีราคาหนึ่งล้าน เพชรเม็ดหนึ่งใหญ่หน่อยนะครับ มีกะรัตเยอะก็อาจจะขายห้าล้านเพชรเม็ดหนึ่งก็อาจจะมีมูลค่าเป็นสิบล้าน คือมันมีความแตกต่าง มันมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจน นะครับ ก็จะต้องใช้ราคาเจาะจง ทีนี้ ถ้าเป็นวิธี ไฟโฟ ครับ ไฟโฟ เนี่ยจะใช้สำหรับสินค้าที่มีอายุจำกัดครับ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เป็นพวกอาหารเครื่องดื่มแบบนี้นะครับ ถ้าเรานึกภาพไปเซเว่น เวลาไปเซเว่นเนี่ยเรา อ่า เรา เราจะไปซื้อเครื่องดื่มอ่ะ อ่า เวลาเขาหยอดเครื่องดื่มมา มันจะไหลลงมาด้านหน้าสุดนะครับ เขาต้องการให้ของที่เข้ามาก่อนออกไปก่อนนะครับ ต่อไปถัวเฉลี่ยครับ จะใช้กับสินค้าที่คงทนนะครับ สินค้าที่การซื้อมาในแต่ละครั้ง หรือการผลิตแต่ละครั้งเนี่ย ราคาทุนของมันเนี่ย ไม่ได้มีความผันผวนมาก ราคามันใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ สำหรับการคำนวณต้นทุนขาย ถ้าเป็นวิธีราคาเจาะจง เขาก็บอกว่าอ่ะตามที่คุณซื้อมาเลยนะครับ ตามที่คุณซื้อมา คุณซื้อมาเท่าไหร่ คุณขายไป คุณขายชิ้นไหนออกไปล่ะ เจาะจงไงอ่ะบอกได้ชัดเจนนะครับ สมมุติเพชรเม็ดนี้อ่ะราคาทุนหนึ่งล้านอ่ะคุณขายออกไปสามล้าน ราคาทุนกับราคาขายก็เอามาจับคู่กันเลยนะครับ ต่อไปถ้าเป็นไฟโฟครับ ไฟโฟเนี่ยการคำนวณต้นทุนขายตรงนี้ก็คือของเก่าของที่เข้ามาก่อนจะต้องออกไปก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อขายออกไปก่อนก็ต้องเอาไปคำนวณต้นทุนขายก่อน สำหรับวิธีถัวเฉลี่ยเนี่ย ก็จะเอาต้นทุนมาถัวเฉลี่ยครับ โดยจะถัวเฉลี่ยแบบเคลื่อนที่ หรือถัวเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก ก็แล้วแต่วิธีการบันทึกบัญชีครับ ถ้าเกิดว่าบันทึกตามระบบ perpetual perpetual เนี่ยเวลาเรารับสินค้าเข้ามาเวลาเราจ่ายออกไปเนี่ยเรามีการบันทึกในระบบแบบ real time เพราะฉะนั้นการถัวเฉลี่ยมันจะเป็นถัวเคลื่อนที่ ซื้อสินค้าเข้ามาก็ถัวเฉลี่ยเลย ซื้อสินค้าเข้ามาก็ถัวทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการถัวเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักจะใช้กับวิธี periodic periodic หลักการคือสต็อกสินค้าจะนิ่ง จะปรับปรุงครั้งเดียวตอนวันสิ้นงวด เขาก็จะเอายอดซื้อที่เกิดขึ้นในเดือนทั้งหมดน่ะมารวมกันแล้วถัวเฉลี่ยครั้งเดียวนะวันสิ้นงวดเลยเรียกว่าถัวเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก ต่อไปครับ กรณีที่ราคาทุนเปลี่ยน สำหรับวิธีราคาเจาะจงนะครับถ้าราคาทุนมันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ส่งผลอะไรเลย เพราะว่าราคาเจาะจงเราแมทช์ตัวสินค้านั้นกับราคาทุนของมันเข้ากับราคาขาย เพชรอ่ะเพชร A ราคาทุนหนึ่งล้านนะครับอ่ะเราขายออกไปแล้วก็ตัดหนึ่งล้านออกเพชร B ราคาทุนห้าล้านนะครับเมื่อเพชร B ขายไปแล้วก็ตัดราคาทุนห้าล้านตรงนี้นะครับเพราะนั้นมันจะไม่ได้ส่งผลอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น FIFO กับถัวเฉลี่ยถ้าเป็นสองตัวนี้นะครับ จะมีประเด็นทันทีเพราะ FIFO กับถัวเฉลี่ยเนี่ยเขาจะไม่ได้ระบุเจาะจงครับ ถ้าเกิดว่าราคาทุนมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วง ต้นทุนขายก็จะมีการปรับตามครับ ตามอะไรล่ะตามลำดับของสินค้าที่ขายออกไป โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถัวเฉลี่ยเนี่ย ตัวที่ถัวเฉลี่ยนะครับต้นทุนเนี่ยมันจะถูกนำมาถัวเฉลี่ยหมดเลย โอเคนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันเล็กน้อยนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่ลงรายละเอียดในส่วนของการคำนวณราคาทุน เพราะว่าส่วนนี้จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในบทหนึ่งบทสองบทสามครับน้องๆที่อยู่ปีสองเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนเราจะมาเริ่มเรียนที่บทสี่เลยนะครับตรงนี้ก็เอาตัวเลขมาให้ดูเลยนะครับ เราลองสังเกตนะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า ต้นงวดที่มีอยู่เดิมราคาทุนห้าสิบ ยอดที่ซื้อมา ราคาทุนเป็นห้าสิบห้านะครับ ล็อตของเก่าเนี่ยมันถูก ราคาทุนมันถูก ของใหม่ราคาทุนมันแพง ราคามันต่างกันละนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มีการขายสินค้าออกไป เราลองมาดูการคำนวณกำไรขั้นต้นกับสินค้าปลายงวดกันครับ สำหรับวิธีราคาเจาะจงตรงนี้เขาบอกว่ากำหนดให้สินค้าที่ขายอ่ะ เป็นส่วนของต้นงวดสามสิบหน่วย เป็นส่วนที่ซื้อระหว่างงวดเก้าสิบหน่วยนะครับถ้าเป็นวิธีราคาเจาะจงเนี่ยโจทย์จะต้องบอกมาเลยครับว่าส่วนที่ขายอ่ะเป็นส่วนสินค้าล็อตไหน เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับราคาเจาะจงเนี่ยเขาก็คำนวณออกมานะครับรายได้ก็เอา ปริมาณขายคูณราคาขายได้ออกมาเท่านี้นะครับ ส่วนต้นทุนขาย เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ อ่ะลบกันได้กำไรขั้นต้นออกมา หกพันหกร้อยห้าสิบ สินค้าปลายงวดคงเหลือเป็น หกพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วถ้าเกิดเป็นวิธีเข้าก่อนออกก่อนล่ะ เข้าก่อนออกก่อนนะครับการคำนวณต้นทุนขายตรงนี้ เขาก็จะเอาส่วนที่เข้ามาก่อนหนึ่งร้อยหน่วยตรงนี้เอาออกไปขายก่อน ส่วนที่เข้ามาก่อนระบายออกไปให้หมดก่อนโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบชิ้นของที่ขายตรงนี้การคำนวณราคาทุนมันก็จะมาจากหนึ่งร้อยหน่วย นะครับส่วนของหนึ่งร้อยหน่วยที่ราคาทุนห้าสิบ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ แปดสิบหน่วยที่ราคาทุนห้าสิบห้านะครับ ก็จับคูณแล้วก็มารวมกัน ได้ เก้าพันสี่ร้อย กำไรขั้นต้นเป็น หกพันแปดร้อย นะครับคำนวณสินค้าปลายงวดเหลือ หกพันหกร้อยหกสิบ ส่วนถัวเฉลี่ยตรงนี้นะครับเขาก็จะเอามาถัวเฉลี่ยนะครับเอายอดต้นงวดกับยอดซื้อมารวมกันเป็นก้อนเดียวแล้วถัวเฉลี่ยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำนวณออกมาครับต้นทุนขายเป็น เก้าพันหกร้อย กับอีกสี่สิบสตางค์กำไรขั้นต้นเป็นเท่านี้นะครับ เราลองสังเกตนะครับถ้าเกิดเป็น วิธีเข้าก่อนออกก่อนตรงนี้ ต้นทุนขาย มันจะต่ำกว่าวิธีถัวเฉลี่ยครับ สาเหตุที่ วิธีต้นทุนอ่าวิธีเข้าก่อนออกก่อนต้นทุนขายมันต่ำกว่าเพราะว่าอะไรเพราะเขาระบายของเก่าออกไปก่อนของเก่ามันราคาถูกกว่าของใหม่ โอเคไหมครับ พอเขาระบายของเก่าออกไปหมดก่อนเนี่ยมันเลยทำให้ต้นทุนขายแสดงต่ำแต่ถ้าเกิดเป็นถัวเฉลี่ยมันไม่มันไม่มีลำดับนะครับมันไม่มีลำดับการระบายของออกไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอามาถัวเฉลี่ยทั้งหมดและคำนวณเป็นก้อนเดียวตัวนี้มันเลยมีต้นทุนขายที่สูงกว่าวิธีเข้าก่อนออกก่อนนั่นเอง ต่อไปครับเรามาดู วิธีการคำนวณค่าเสื่อมราคาครับของสินทรัพย์ดำเนินงาน สินทรัพย์การสินทรัพย์ดำเนินงานที่มีค่าเสื่อมราคาก็จะเป็นพวกอาคารอุปกรณ์เป็นพวกสินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่มันมีการเสื่อมสภาพเมื่อเราใช้งานผ่านไปนะครับ วิธีการคำนวณที่อ้างอิงตามอายุ ของสินทรัพย์มันจะมีอยู่สามแบบ นะครับก็คือวิธีเส้นตรง ผลรวมจำนวนปีหรือวิธี sum of the year กับวิธียอดคงเหลือลดลง ตรงนี้ก็คือวิธี double declining นะครับ สำหรับวิธีเส้นตรงเนี่ยเราจะมีการใช้งานสินทรัพย์นั้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผลรวมจำนวนปีเนี่ยสมมุติฐานเขาก็คือ เขาจะมองว่าเรามีการใช้งานหนักนะครับมีใช้งานมีการใช้งานที่เต็มสมรรถนะในช่วงแรกนะครับ ถ้าเป็นวิธียอดคงเหลือลดลงก็คล้ายกันนะครับเพราะฉะนั้นในการคำนวณค่าเสื่อมราคาตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นวิธีเส้นตรงค่าเสื่อมราคาจะคิดเท่ากันทุกปี ส่วนวิธีผลรวมจำนวนปีกับยอดคงเหลือลดลงอ่ะเราจะคิดค่าเสื่อมราคาเยอะในช่วงแรกๆครับปีแรกจะคิดเยอะสุดเลย แล้วจะทยอยคิดค่าเสื่อมราคาลดลงในปีต่อๆมา เมื่อเรามาดูกราฟด้านล่างตรงนี้นะครับ กราฟเส้นตรงนี้จะแสดง book value หรือมูลค่าตามบัญชีของสินทรัพย์ ถ้าเป็นวิธีเส้นตรงก็ตามชื่อมันเลยเห็นไหมครับ มันจะทยอยลดลงครับ ด้วยอัตราที่สม่ำเสมอเป็นเส้นตรงมาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น sum of the year กับ double declining อ่ะปีแรกเร่งตัดค่าเสื่อมเยอะเห็นไหมครับ book value ก็จะลดฮวบเลยนะครับ และในปีหลังๆเริ่มตัดน้อยแล้ว มันก็จะ slope มาเป็นเส้นโค้งแบบนี้เหมือนกันนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันครับ กิจการมีเครื่องจักรมูลค่า หนึ่งแสน บาท อายุใช้งาน ห้า ปี มูลค่าคงเหลือคือ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อเราเอามาคำนวณค่าเสื่อมราคาเทียบกัน สาม วิธีนะครับ สำหรับวิธีเส้นตรงก็อย่างที่บอกเลยเท่ากันทุกปีนะครับ ผลรวมจำนวนปีกับยอดคงเหลือลดลงเนี่ยเร่งนะครับ ตัดเป็น slope แบบนี้เลยนะครับ ปีแรกสูงกว่าเพื่อน แล้วปีถัดๆไปก็ทยอยลดหลั่นลงมา เพราะฉะนั้นครับ การคิดค่าเสื่อมราคาวิธีที่แตกต่างกัน ก็จะส่งผลให้กำไรขาดทุน และมูลค่าสินทรัพย์สุทธิในแต่ละปีก็ต่างกันด้วย โอเคนะครับ กำไรขาดทุนตรงนี้เนี่ยมันก็จะรายงานอยู่ในงบกำไรขาดทุนตามชื่อของมัน และมูลค่าสินทรัพย์สุทธิก็จะรายงานในงบดุล หรืองบแสดงฐานะการเงินนั่นเอง ข้อที่สามครับ อันนี้เป็นบทที่ห้ารายได้วิธี five step Model นะครับ เขาก็แสดงรายละเอียดมานะครับ บอกว่าบริษัทเนี่ยมีการทำสัญญาซื้อขายเครื่องมือแพทย์ แล้วก็มีการให้บริการตรวจเช็คซ่อมบำรุงนะครับ ให้บริการสองครั้ง แล้วเขาก็ให้ตัวเลขราคาในสัญญานอกสัญญาหรือราคาเอกเทศออกมา เขาบอกว่าให้บันทึกบัญชี ห้า ขั้นตอนนะ five step model เลยนะครับ เรามาดูฝั่งขวากัน ขั้นตอนที่หนึ่ง เราก็เขียนสัญญาครับ อันนี้มันคือสัญญาอะไร สัญญาซื้อขายเครื่องมือแพทย์มีบริการด้วยไหมมีนะครับ ตรงนี้เราก็เขียนเลย เครื่องมือแพทย์พร้อมบริการตรวจเช็คซ่อมบำรุง โอเคนะครับ ขั้นตอนที่สองครับ ขั้นตอนที่สองคือการแสดงรายละเอียดภาระที่ต้องปฏิบัตินะครับ ก็คือต้องมีการส่งมอบ ส่งมอบวันไหนวันที่สิบตุลา เอ็กซ์ หนึ่ง ส่งมอบเสร็จแล้วไงต่อ มีการให้บริการตรวจเช็คนะครับ ตรงนี้ให้บริการตรวจเช็คสองครั้งในระยะเวลาสองปี ต่อไปขั้นตอนที่สามแสดงราคาในสัญญากับราคานอกสัญญา โอเคนะครับแล้วก็เขียนตัวเลขไปเลยครับ ในสัญญาเป็นเท่าไหร่นอกสัญญาเป็นเท่าไหร่ตามนี้ ต่อมาขั้นตอนที่สี่ขั้นตอนนี้แหละเราจะต้องมาคำนวณครับ ตรงนี้เราต้องคำนวณหาราคาปันส่วนเพื่อเอาไปบันทึกบัญชีรับรู้รายได้ วิธีการทำตรงนี้เราก็จะแสดงราคานอกสัญญาของค่าสินค้ากับค่าบริการออกมาก่อนนะครับ อ่าทีนี้เราก็รวมกันออกมาได้ หกแสนสามหมื่น พอได้ยอดนี้แล้วให้เราเอาไปเทียบสัดส่วนก็คือเอาไปหารกันกับยอดรวม เพราะฉะนั้นค่าสินค้า หกแสน หาร หกแสนสามหมื่น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์คูณหนึ่งร้อยอีกทีหนึ่งก็ได้ เก้าสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าบริการตรงนี้เราเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวตั้งแล้วลบออกก็ได้ครับ อ่าก็ออกมาเป็น สี่จุดเจ็ดหก เสร็จแล้วคอลัมน์ราคาปันส่วนตรงนี้ครับเวลาเราไปทำจริงๆเนี่ยราคาปันส่วนเนี่ยให้ให้เรามาใส่ยอดรวมตรงนี้ก่อนนะครับ ยอดรวมตรงนี้ให้เราใส่ด้วยราคาในสัญญาครับ ราคาในสัญญาค่าบริการ ห้าแสนเจ็ดหมื่น อ่าขอโทษครับค่าสินค้า ห้าแสนเจ็ดหมื่น ค่าบริการ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็บวกรวมกัน ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับก็เอายอดรวมตรงนี้มาใส่เลย เสร็จเรียบร้อยครับเราก็เอายอด ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ตรงนี้เนี่ยเอาไปแยก ว่ามันมีค่าสินค้าและค่าบริการอยู่ในนั้นเท่าไหร่ เพราะนั้นเราก็เอาไปคูณตามสัดส่วนเลยนะครับค่าสินค้าก็คูณ เก้าสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าบริการก็คูณ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ตัวเลขสองตัวออกมาตามนี้ครับ พอเราได้ราคาปันส่วนสองตัวนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาบันทึกบัญชีรับรู้รายได้ ในวันที่ส่งมอบสินค้า เราได้รับเงินครับ สำหรับตรงนี้เราจะได้รับเงินเฉพาะค่าสินค้าเพียงอย่างเดียวนะครับ อ่าแล้วก็เดบิตเงินสด ห้าแสนเจ็ดหมื่น เสร็จแล้วเราก็เครดิตรับรู้รายได้ครับต้องใช้ยอดตามราคาปันส่วนด้านบน ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พอเราบันทึกบัญชีแบบนี้มันจะมีผลต่างอยู่นะครับ ผลต่างตรงนี้นะครับสังเกตว่า เรารับเงินมาน้อยกว่ารายได้ที่บันทึก นะครับถ้าเรารับเงินมาน้อยกว่า อ่าขอโทษครับเรารับเงินมามากกว่ารายได้ที่บันทึกนะครับรับเงินมา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บันทึกรายได้ ห้าแสนห้าหมื่น ขออภัย ถ้าเรารับเงินมามากกว่าเรารับเงินมาเกินส่วนต่างเนี่ย เราจะต้องลงเป็นหนี้สิน ค่าบริการรับล่วงหน้าครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลงเป็นหนี้สินค่าบริการรับล่วงหน้าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ในวันที่ลูกค้ามาใช้สิทธิ์ครับ ในวันที่ลูกค้ามาใช้สิทธิ์เราก็จะต้อง ทยอยตัด หนี้สินรับล่วงหน้านี้ออกตอนแรกหนี้สินอยู่ด้านเครดิตณวันที่ใช้สิทธิ์เห็นไหมครับเราก็จะย้ายมาเดบิต ในวันที่ลูกค้ามาใช้สิทธิ์เนี่ย ตรงนี้นะครับเราได้รับเงินสดด้วยถูกต้องไหมครับเพราะเขาบอกว่า เขา ให้สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยนะครับลดจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือครั้งละ เจ็ดพันห้าร้อย แสดงว่าเราได้รับเงินสดแล้วก็เดบิตเงินสด เจ็ดพันห้าร้อย เดบิตค่าบริการรับล่วงหน้า ยอดนี้มาจากไหน หกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ยอด หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบหก ที่บันทึกตอนแรกเนี่ยอันนี้มันเป็นยอดของสองครั้งณวันใช้สิทธิ์อ่ะเขามาใช้สิทธิ์หนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารสอง โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็รับรู้รายได้ค่าบริการรายได้ค่าบริการตรงนี้เช่นเดียวกันครับเราก็เอาราคาปันส่วนตรงนี้แหละเอามาหารสองเช่นเดียวกัน โอเคนะ ลูกค้ามาใช้บริการอ่ะเราก็บันทึกบัญชีแบบนี้ครั้งหนึ่งพอเขามาอีกครั้งเราก็บันทึกบัญชีแบบนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ